มันหยาบ
มาพี่น้องมากินข้าวหนึ่งปลา ตำแจวโอ้ยยายนี่หิวข้าวแห้ง อันนี้อิหยังวะ อ้อปลาเอ้ย
โอ้ยปู
อ๋ออีปูละกะ แกงหน่อไม้ใส่บอน กับยายหน่อยสนกิจ สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขูสุคน โอ้เจ็บปากกะเจ็บอีเวลตีปากนี่จนอันนี้
ตีได้เฮิงอ่ะ
บอมันอันนี้ไม่รู้ มันไม่ได้ตั้งใจหรอก
ได้เฮิงอ่ะ
<laughs> เล่นหยอกตั้งแต่นี้
มึงเฮิง
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวกับสาวนี่
ปากจนปูปึ๊กปึ๊ก
เออตำแจ่วเป๊ะๆ หนึ่งปลาของข้าวพี่น้อง จับ ได้บักแกง
ไม่ไล่เนาะ
หวานนะ บ่อย จะคุย
อืม
แซ่บคัก แจ่วอ่อนเนาะไอเนี่ย หนึ่งปลาก็แซ่บไม่ได้กินโดนแล้ว ใส่ผักบุ้งพี่น้องหนึ่งปลาให้ผักบุ้ง อืมลูกแป้งแซ่บ ไม่ต้องน้ำหนัก ใบอีหยังวะ
กินก็ใช่
ก็ใส่กันผี อืมกินมันท้อง ไม่อยาก
พวง อืมมันหยาบกินได้อยู่ ใส่หน่อยผัก
ไปเรื่อยๆพี่น้อง ขอบคุณหลายๆผู้ใดให้นะกดติดตามฝากกดติดตามช่องปากปูกินแซ่บมาเรื่อยพี่น้อง บ๊ายบาย